สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ที่นี่ตึกไชน่าเวิลด์นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ สู่ร้าน GASORN FABRIC นะคะ เป็นร้านขายเสื้อผ้า แนวแฟชั่น ผ้าคัตตอน มีหลากหลายให้เลือกชมนะคะ อยู่ชั้นสองของตึกไชน่าเวิลด์นะคะ ขึ้นลิฟต์มานะคะ ขึ้นลิฟต์มาชั้นสอง ขวามือ เดินมาประมาณห้าก้าวก็จะถึงร้านนะคะ ชื่อร้าน GASORN FABRIC ค่ะ หมายเลขห้อง บี ศูนย์ หก เก้า และ บี ศูนย์ หก แปด นะคะ ที่ร้านมีจำหน่ายผ้านะคะ หลากหลายมากเลยค่ะ ตอนนี้เป็นผ้าคัตตอนหน้าสี่สิบสี่นิ้ว พิมพ์ลาย มีลายการ์ตูน ลายดอกไม้ ลายทะเลนะคะ หลากหลายมากเลยค่ะ ลายพวกนี้จะขายดีมากค่ะ ช่วงที่ทำแมส แต่ช่วงนี้ก็ซาหน่อย แต่ก็สามารถทำลายการ์ตูน ทำชุดผ้าเด็ก เอาไปทำพวก งานจุกจิกกระเป๋าตังค์ หรือไม่ก็ตัดเสื้อเชิ้ต ตัดชุดนอน ทำเดรส ผ้าคัตตอนสี่สิบสี่นิ้วนี้สามารถทำงานได้หลากหลายนะคะ ทำได้มาก ลายพวกนี้จะขายดีนะคะ ลองชมดูได้นะคะ หน้าสี่สิบสี่นิ้วค่ะ เนื้อดีนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คัตตอน แล้วก็สีไม่ตกด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะ ทางร้านอยากขอแนะนำผ้าอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นสินค้าที่ขายดีค่ะ ไม่ค่อยมีร้านอื่นจำหน่าย เป็นผ้าเมืองไทยบ้านเรานะคะ อยากนำเสนอสินค้าบ้านเรา นี่คือชื่อว่าผ้าคัตตอนซาตินค่ะ หน้ากว้าง ห้าสิบสอง นิ้วนะคะ เนื้อดีสีไม่ตก เป็นคัตตอนซาติน เป็นคัตตอนร้อยนะคะ แต่ว่าเวลาการทอเนี่ย จะทอแบบ แบบเฉียงๆอะค่ะ แล้วก็ทอแน่น พอทอแน่นปุ๊บ มันจะเกิดความนิ่มและความเงาขึ้นมานะคะ มันจะมีความนิ่มกว่าคัตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสี่นิ้วทางนี้นะคะ ที่สำคัญคือหน้ากว้าง เวลาคุณลูกค้าไปตัดเดรสตัดชุด อืม ราคาก็จะพอๆกับสี่สิบสี่นิ้ว แต่ว่า จะได้ปริมาณที่หน้ากว้างจะได้ ได้ทำต้นทุนที่ได้ต่ำกว่านะคะ คุณลูกค้า ที่สำคัญนะคะ สีไม่ตกด้วยค่ะ มีลายดอกไม้หลากหลายเลยค่ะ นี่ค่ะ ชมดูได้นะคะ สวยค่ะ เป็นผ้าเมืองไทยบ้านเรานะคะ อยากนำเสนอค่ะ สวยๆค่ะ ขายแค่หลาละเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ขอโทษค่ะ นี่นะคะ มีสองฝั่งให้เลือก มีประมาณ ห้าสิบ กว่าลายนะคะ มีเยอะค่ะ ต่อไปฝั่งนี้นะคะ ขอนำเสนอเป็นผ้าหน้ากว้าง หกสิบ นิ้ว ชื่อว่า cotton slub slub นี่หมายถึงว่าเป็น cotton ร้อย แล้วก็ผสมเลยอน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ cotton หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เส้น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 แบบนี้นะคะ จะเป็น slub เป็นการพิมพ์ดิจิตอลนะคะ เนื้อดี แล้วก็สีไม่ตก หน้ากว้าง หกสิบหก นิ้ว
อันนี้ลายเดียว
จะมีจำหน่าย
ลายเดียวกันกับที่ใส่ปะคะ
อะไร ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ใช่ไหมคะที่เราไม่
ที่พี่ใส่อยู่เนี่ยค่ะ <laughs> เป็นเสื้อสูทนะคะ ตัดมา ตัดมาใส่อะค่ะ แล้วก็อารมณ์มันคล้ายๆจะเป็นเหมือนลีนิน แต่ว่า เวลาซักรีดจะรีดง่าย ดูแลง่าย ไม่ยับเหมือนลีนินนะคะ สวยค่ะ จะมีอยู่ร้านเดียวนะคะ พอดีสั่งเข้ามาค่ะ สั่งเป็นพิเศษว่าสั่งให้ทำส่งร้านนี้โดยเฉพาะค่ะ นี่ค่ะ อยากนำเสนอนะคะ สวยๆค่ะ มีลายเยอะค่ะ ลายเยอะมาก ตัดเดรสนะคะ ตัดเสื้อสูท ตัดกระโปรง อืม บางคนลูกค้าบางท่านท่านก็เอาไปทำพวกเบาะหุ้มโซฟา หมอนอะไรพวกนี้ก็มีค่ะ ผ้าม่านก็มีค่ะ สามารถทำได้ ออกมาแล้วก็สวยแล้วก็หรูด้วยค่ะ ด้านหน้าก็มีนะคะ ลายเยอะมาก ลายนี้สวยไหมคะ นี่ค่ะ คุณลูกค้าอยากนำเสนอเพิ่งมาใหม่ได้อาทิตย์หนึ่งค่ะ ลายนี้ค่ะ ลายนี้ก็สวยค่ะ ขายดีมากค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ผ้านี้สามารถ pre-order ได้นะคะ มี running ตลอดค่ะ
มีลูกค้าถามมาว่าผ้าบางไหมคะ
ผ้าไม่บางค่ะ ผ้ากำลังดี อารมณ์หนากว่าลินินนิดนึง หนากว่าลินินประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ ไม่เกิน แต่ความยับไม่เหมือนลินิน รีดง่าย แล้วก็ทิ้งตัวสวยพลิ้วค่ะ รีดง่ายดูแลง่ายค่ะ สามารถถ้าลูกค้ามีลายเป็นของลูกค้าเองนะคะ เอามาให้ทางร้านพิมพ์ให้ได้นะคะ ขั้นต่ำก็ประมาณ สองร้อย หลาต่อหนึ่งลายอะค่ะ นะคะ สวยมากค่ะ ดูแลง่าย ตัดชุดเดรสออกมาสวยหรูมากเลยค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าขาทางนี้ค่ะ นี่เป็น cotton หกสิบ นิ้วนะคะ หน้ากว้าง หกสิบ นิ้ว นี่ค่ะ สีไม่ตก ไม่หด ไม่ย้วยนะคะ เป็น cotton มีอยู่ร้านนี้ร้านเดียวนะคะ ลายพวกนี้จะออกแบบเองให้ทางร้านทางโรงงานพิมพ์ให้อะค่ะ ไม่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 โหลค่ะ จะมีเรื่อยๆ running ตลอดนะคะ ที่สำคัญก็เป็นเนื้อดีสีไม่ตก หน้ากว้าง หกสิบ นิ้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ cotton หกสิบ นิ้วค่ะ เดี๋ยวจะแนะนำอีกทีนึงนะคะ จะมีทางฝั่งนู้น จะมีผ้าหน้าแคบ สี่สิบสี่ นิ้ว เชิญนะคะ นี่ก็จะเป็น cotton สี่สิบสี่นิ้ว เป็นพิมพ์ลาย ลายต่างๆ ลายกราฟิก ลายจุด ลายสก๊อต ลายซิกแซก มีเยอะนะคะ เลือกชมดูได้ เชิญนะคะ คุณลูกค้าถ้าสนใจ ทักมาได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นผ้าคอมทวินนะคะ เนื้อดีสีไม่ตก แล้วก็มีผ้าออฟฟอร์ดด้วยค่ะ ผ้านี้เป็นผ้าเมืองไทยบ้านเรานะคะ มีของตลอด running ตลอดได้เรื่อยๆนะคะ ผ้าคอมทวินจะมีสีประมาณหนึ่งร้อยกว่าสี ออฟฟอร์ดก็มีร้อยกว่าสีนะคะ สามารถเข้ามาชมดูได้เลยค่ะ ทางร้านนะคะ
เอ่อมีลูกค้าอยากสอบถามราคาค่ะ
จะ ราคาตัวไหนคะลูกค้าคะ
ให้ให้ลูกค้าพิมพ์มานิดนึงว่าราคาตัวไหน
ค่ะได้ค่ะได้
สอบถามมาได้เลยค่ะ
สอบถามได้เลยนะคะ ยินดีจ้ะ แล้วก็จะมีผ้าป่ามัสลิน มีสีพระ มีสีขาว สีดำเนี่ยค่ะ ผ้าป่ามัสลิน นี่ค่ะ ราคานี่ค่ะ พิเศษเลยค่ะ ราคาพิเศษค่ะ ผ้าสาลูเกรด เอ นะคะ มัสลินก็เกรด เอ ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นผ้าคัตตอน แต่ไม่ใช่คัตตอนร้อยนะคะ เป็นคัตตอน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โพลีสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นผ้าเมืองไทยบ้านเราเหมือนกันนะคะ เป็นสกอตสองด้านนะคะ เป็นสองด้าน หน้า สี่สิบสี่ นิ้วค่ะ เนื้อดีนะคะ สีไม่ตก ลูกค้าไปสามารถทำกางเกง ทำเสื้อ ตัดเดรส ทำชุดกระโปรงเด็กน่ารัก หรือเป็นงานแต่งอะไรก็ได้นะคะ งานตัดต่ออย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ไอเดียของแต่ละท่านนะคะ ไม่หดแล้วก็ไม่ย้วยค่ะ เนื้อผ้าดีค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นยีนเทียมค่ะ ที่กระโปรงใส่อยู่นี่นะคะ เป็นยีนเทียมนะคะ ชื่อว่ายีนเทียม หน้ากว้าง สี่สิบสี่ นิ้วค่ะ ใส่สบายค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ยับรีดดูแลง่ายค่ะ สีไม่ตกด้วยนะคะ คุณลูกค้าคะ อันนี้จะเป็นออฟฟอร์ดพิมพ์ลาย นี่ก็จะเป็นผ้าออฟฟอร์ด ริ้วแจ็คกาด ค่ะ เชิญนะคะ คุณลูกค้า ค่ คุณลูกค้าถ้าสนใจนะคะ ทางร้านเกสรนะคะ อยู่ชั้นสองของร้านของตึกไชน่าเวิลด์นะคะ อยู่ชั้นสองขึ้นลิฟต์มานะคะ ชั้นสองขวามือเดินมาประมาณห้าเก้าอยู่ทางขวามือห้องหัวมุมนะคะ หมายเลขห้อง บี ศูนย์ หก แปด และ บี ศูนย์ หก เก้า นะคะ คุณลูกค้ายินดีต้อนรับนะคะ ติดต่อได้คือเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สาม สี่ สี่ ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ โทรมาถามก็ได้นะคะ ต้องการสินค้าอะไร
มีลูกค้าสอบถามมาว่าผ้าที่แม่ค้าใส่อยู่อะค่ะ
พัตตอนสลาฟค่ะ
ใช่อันนี้ราคาเท่าไหร่หลา
ไอ้นี่ขายปลีกอยู่ราคาหลาร้อยสี่สิบบาทค่ะ ถ้าเป็นราคาส่งก็จะส่งราคาร้อยสิบบาทค่ะ หน้ากว้างหกสิบนิ้วค่ะ นี่ค่ะ เนื้อดีสีไม่ตกค่ะ ไม่หดไม่ย้วยค่ะ นี่ค่ะ คัตตอนสลาฟหกสิบนิ้ว ลายสวยค่ะ ลายสวย มีอยู่ร้านเดียวค่ะ ที่ไชน่าเวิลด์พอดีสั่งให้เขาพิมพ์ให้โดยเฉพาะค่ะขอบคุณคุณลูกค้ามากนะคะ มีโอกาสแวะมาชม เลือกสินค้าได้นะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
เชียบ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 